นะฮะเงินรางวัลของผู้เข้าประกวดนะครับนางนพมาศประจำปีนี้นะครับมีอยู่ด้วยกันสี่รางวัลดังนี้ครับ
ค่ะรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้รับเงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาท พร้อมมงกุฎและสายสะพายค่ะ รางวัลชนะเลิศรองอันดับหนึ่งนะคะจำนวน สี่พัน บาท พร้อมสายสะพาย รางวัลชนะเลิศรองอันดับสองนะคะจำนวน สามพัน บาท พร้อมสายสะพาย และรางวัลชนะเลิศรองอันดับสามนะคะจำนวน สองพัน บาทค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีรางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัลใช่ไหมคะพี่เขต
ใช่แล้วครับในส่วนของรางวัลพิเศษนะฮะต้องขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์ไปยังท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในงานในวันนี้นะครับวันนี้เราจะมีการจัดแต่พิเศษอย่างหนึ่งว่าหนึ่งช่อนั้นจะมีดอกไม้อยู่
หกดอกด้วยกันค่ะ
หกดอกซึ่งแน่นอนว่าซื้อเป็นช่อจะได้คะแนนเพิ่มมาอีกหนึ่งคะแนนด้วยนะ
หนึ่งคะแนน ค่ะและรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะก็มีเงินรางวัลเช่นเดียวกันนะคะเงินรางวัลจำนวน สองพัน บาทพร้อมกันก็มีมงกุฎและสายสะพายด้วยนะคะไม่แน่ว่าที่หนึ่งและก็ขวัญใจประชาชนก็จะเป็นคนเดียวกันแน่นอนนะคะไม่แน่เช่นกันค่ะต้องรอลุ้นกันนะคะ
ใช่แล้วครับนะครับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับต้องขอกราบขอบพระคุณครับทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับกราบขอบพระคุณไปยังท่านคณะผู้บริหารเทศบาลนะครับในส่วนของท่านคณะผู้บริหารท่านสมาชิกสภาเทศบาลที่จะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็จะได้ให้เกียรติขึ้นมาบนเวทีด้วยนะครับซึ่งในส่วนของคณะผู้บริหารของเทศบาลตำบลนาข่ามีใครบ้างครับคุณมาริสาครับ
ค่ะก็มี ท่านสุขุมพิษโลภแสงนะคะท่านนายกเทศมนตรีตำบลนาข่าและท่านคำคูณสมานรองนายกเทศมนตรีตำบลนาข่าท่านชุติมาโชติธนาชินารองนายกเทศมนตรีตำบลนาข่า ท่านคำทองสารที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และ ท่านตรีเทพนิมิตคุณศรีรองนายกเทศมนตรีค่ะ
ใช่แล้วครับนั่นก็คือในส่วนของรายงานรายนามของคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลนาข่านะครับนอกจากนั้นแล้วนะในวันนี้เรายังได้รับเกียรติจากในส่วนของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาข่านายสุวรรณคงสงสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาข่า
นายรุ่งรัตน์ คมมาอูลสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาข่านายประหยัดโคตรบรรเทาสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาข่า
นายวิรัต กุลดีสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาข่าและนายวิชิตชัยคำหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาข่านะครับซึ่งนอกจากในส่วนของคณะผู้บริหารนะครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาข่าแล้วในวันนี้เรายังจะได้รับเกียรติจากในส่วนของหัวหน้าสถานศึกษาในเขตเทศบาลตำบลนาข่าที่มาร่วมเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสอง ชุมชนนาข่าครับ
ท่านยุพินหยงเมืองนะคะผ ผู้อำนวยการโรงเรียนหมากยมดอนยานาง รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าดอนแตงค่ะ
และนอกจากนั้นแล้วยังมีในส่วนของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโฮลี่แมรี่นะครับนางสาวสุปราณีระงับพิษ และก็ในส่วนของผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานเหนือครับท่านเฉลิมพล ท่านเฉลิมพลวุฒินันทนิสานะครับได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
และนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีจากส่วนราชการนะคะหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรนาข่านะคะ โดยมีท่านพลตำรวจโทนพดลวิเศษศรีรองผู้กำหนดรองผู้กำกับการหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรนาข่า และยังมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาข่านะคะ ท่านจินตนาสารีบุตรค่ะ
นอกจากนั้นแล้วครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะฮะในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตตำบลนาข่าที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยในส่วนของผู้ใหญ่